สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ ตั้งแต่รายการซีเกมจบไปก็มีข่าวดีให้แฟนๆได้ติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ที่คว้าเหรียญทองรวมถึงผู้เล่นที่จะไปเล่นให้กับลีกญี่ปุ่นอย่างโมเมธนัชชาสุขสดนะครับ และวันนี้ก็ปล่อยภาพชุดการแข่งขันในรายการระดับโลกอย่าง VNL นะครับ รายการแรกที่ทางทีมชาติไทยของเรานะครับ จะสวมใส่ซึ่งก็ถือว่าเป็นเสื้อที่สวยงามจริงๆนะครับ และก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดถึงไหนๆก็ฟอร์มการเล่นที่จะไปโชว์ใน VNL นี้ ก็อยากจะพูดถึงผู้เล่นที่มีฟอร์มดี แล้วก็น่าจะเป็นตัวหลักให้กับทีมชาติไทยของเรา ซึ่งนั่นก็คือชัชชุอร โมกศรีนะครับสำหรับชัชชุอร โมกศรีนะครับ เราก็จะเห็นพัฒนาการของน้องตั้งแต่อายุ 14-15 นะครับ จนกระทั่งตอนนี้อายุ 20 กว่าๆก็มีผลงานแล้วก็มีพัฒนาการทางด้านทักษะการเล่นวอลเลย์บอลมากมายเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับ ผลงานจากซีเกมที่ผ่านมาก็ได้คว้ารางวัลมากมายเลย เป็นรางวัลอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ ในการแข่งขันซีเกมที่ผ่านมานะครับ MVP ก็จะเป็นทางชัชชุอร โมกศรีนะครับ รวมถึงผู้เล่นที่มี top score สูงสุดก็ยังคงเป็นชัชชุอร โมกศรีเช่นกัน สำหรับตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมนะครับ ก็ตกเป็นของชัชชุอร โมกศรี และก็ 4T ของเวียดนามนะครับ และก็ Middle Blocker นะครับ ก็จะเป็นหัตถยากับทัดดาวนะครับ คู่กันเลย รวมถึงเซตเตอร์ยอดเยี่ยมก็เป็นของพรพรรณและก็ Opposite ยอดเยี่ยมนะครับ เป็นของทางอินโดนีเซีย ส่วนทางลิเบโรยอดเยี่ยมนะครับ ก็ตกเป็นของปิยนุช ก็ถือว่าเป็นการโชว์ฟอร์มที่โดดเด่นนะครับ ทีมชาติไทยของเราก็คว้าเกือบทุกตำแหน่งเลยทีเดียว นั่นก็เป็นสิ่งที่บอกว่าผู้เล่นของเรายอดเยี่ยมแค่ไหนนะครับ รวมถึงผู้เล่นอย่างชัชชุอรที่ได้บอกไปนะครับสำหรับรายการระดับโลกนี้ก็ยังคงมองว่าชัชชุอรน่าจะเป็นผู้เล่นที่ช่วยทีมชาติไทยของเราได้มากคนหนึ่งนะครับ อาจจะมากที่สุดในรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ โดยทักษะต่างๆที่โชว์ skill ให้เราเห็นนะครับ ก็ดูว่าจะเหนือทีมของอาเซียนเลยทีเดียว และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าหากเล่นกับทีมยุโรปหรือว่าระดับ ที่เป็นทีมที่แบบใหญ่ขึ้นนะครับ ทีมชาติไทยของเราก็น่าจะมีพลังบวกมากกว่านี้ skill หรือทักษะต่างๆที่เราเห็นโชว์ในซีเกมก็น่าจะได้เห็นมากกว่าซีเกมแน่นอนนะครับ เหตุผลหลักๆนะครับ ทีมชาติไทยของเรามักจะโดดเด่นเวลามีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากขึ้น จากที่ผ่านมานะครับที่เล่นผสมผสานกับรุ่นพี่ เราก็เห็นว่าฟอร์มการเล่นของไทยของเราเห็นแล้วก็คือน่าติดตามแล้วก็น่าเชียร์จริงๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาได้ สวัสดีครับ